ผมชื่อบดินทร์ ธารเขตนะครับ ผมเป็นฝ่ายบริหารของบริษัทเอกะอาโกนะฮะ แล้วดูแลงานขายในประเทศไทยนะครับผม บริษัทเอกะอาโกนะครับ ก่อตั้งมาเมื่อปีคศ 2013 นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ 8 ปีแล้วนะครับ มีคนถามว่าบริษัทเอกะอาโกเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ ผมขออธิบายอย่างนี้นะครับ บริษัทเอกะอาโกเริ่มต้นทีเดียวเลยนะฮะ ปีแรกๆ หรือปี 2 ปีแรกเนี่ยเราทำธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรครับ หรือว่าเป็นพวกเคมีเกษตรนะครับ หลังจากขึ้นปีที่ 3 เราถึงมาเริ่มทำเมล็ดพันธุ์ดอกไม้นะครับผม โดยเมล็ดพันธุ์ดอกไม้เนี่ยเรานำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับจากทวีปอเมริกา ยุโรปหรือเอเชียด้วยกันนะครับผม โดยนำเข้ามาและก็จำหน่ายในประเทศนะครับ รวมถึงต่างประเทศด้วยนะครับ เราจะมีแผนกต่างประเทศอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นชื่อคุณปิยพันธ์นะฮะเป็นคนดูแลงานขายต่างประเทศนะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเมล็ดพันธุ์ดาวเรืองนะครับ ซึ่งเมล็ดพันธุ์ดาวเรืองเนี่ยเราส่วนมากเราจะปรับปรุงพันธุ์เองนะครับ อยู่ในประเทศนี่แหละครับ แล้วก็ขายในประเทศเราด้วย แล้วก็ส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยนะครับผม ถัดมาก็เป็นต้นกล้านะครับ ซึ่งต้นกล้าดอกไม้ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่บูมมากครับจำนวนออเดอร์ที่เข้ามาหรือว่าลูกค้าที่สั่งเพิ่มขึ้น หรือลูกค้าใหม่ๆที่เพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่แล้วจะสั่งเป็นต้นกล้าดอกไม้ เพื่อไปประดับตามสวนของเขานะฮะแล้วก็เป็นทำเป็นทุ่งดอกไม้นะครับเราคิดว่าปีที่แล้วจะเป็นปีที่ไม่ดีนะฮะเพราะว่าเรามีโควิดนะครับ แต่กลับกันครับ ปรากฏว่าทุ่งดอกไม้เป็นที่ได้รับความนิยมของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะฮะจึงทำให้เกิดทุ่งดอกไม้ขึ้นหลายที่นะฮะอีกธุรกิจหนึ่งก็คือไม้ตัดดอกนะครับ ไม้ตัดดอกเราได้ส่งเสริมให้เกษตรกรที่บ้านปางขุมนะครับผลิตโดยเรามีศูนย์วิจัยพัฒนาอยู่บนปางขุมด้วยนะครับ ผลิตเป็นไม้ตัดดอกลิซี่แอนทัสนะครับ แล้วก็มีทานตะวันและมีตัวอื่นๆอีกหลายๆตัวนะครับ ซึ่งธุรกิจไม้ตัดดอกเราก็เริ่มทำมาปี 2 ปี เราก็เริ่มที่จะรู้แล้วว่าตลาดต้องการอะไรนะฮะแล้วก็เรามีสถานที่ส่งอย่างเช่นในริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตพวกนี้นะครับ ก็ได้รับการตอบรับจาก คนที่เข้าไปใช้บริการในสถานที่นั้นๆนะครับผม อีกธุรกิจหนึ่งก็เป็นอุปกรณ์การเกษตรนะฮะซึ่งอุปกรณ์การเกษตรเนี่ยเราก็ มีไว้เพื่อ support ให้ลูกค้าที่ ทำเมล็ดพันธุ์ดอกไม้หรือทำต้นไม้นะฮะได้สั่งของเราที่เดียวจบ หรือเขาเรียกว่า one stop service นั่นเองครับผมสำหรับงาน Flower Show นะฮะหรืองานแสดงสายพันธุ์ดอกไม้ของบริษัทเอกะอาโกนะฮะ ในปี 2021 นี้นะครับ ถือว่าเป็นครั้งที่ 6 นะครับ เราจัดมา 6 ครั้งแล้วฮะ แต่เรา เปิดเป็น Public ให้ นักท่องเที่ยวทั่วไปเข้ามาดูก็คือตั้งแต่ครั้งที่ 3 นะครับ 3 4 นะฮะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาดูคือจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของการทำงาน Flower Show เนี่ย เนื่องจากบริษัทเราต้องนำเข้าเมล็ดพันธุ์มาจากต่างประเทศนะครับ เราก็ยังไม่รู้ว่าเมล็ดพันธุ์ชนิดนั้นน่ะมันปลูกในประเทศไทยเราได้ไหม เราจึงต้องนำเมล็ดพันธุ์ตัวนั้นมาทดลองปลูกที่ฟาร์มของเรา หลังจากนั้นเราก็จะให้เซลล์หรือว่าพนักงานขายของเรานะฮะเข้ามาดู คุณภาพดอก คุณภาพต้นว่านี่มันสามารถเติบโตในประเทศไทยได้ หลังจากนั้นเราก็เชิญลูกค้าเข้ามาดูนะครับ รวมทั้งซัพพลายเออร์ที่ส่งเมล็ดพันธุ์ให้เราให้มาทดลองในงาน Flower Show นี้เข้ามาดูด้วย เราก็จะนำเมล็ดพันธุ์ตัวนี้ตัวไหนที่สามารถเจริญเติบโตในประเทศไทยได้เราก็จะนำไปจำหน่ายไปทั่วประเทศ ก็เลยมีความคิดกันว่า ในเมื่อเราทำอยู่แล้วทำไมเราไม่เชิญบุคคลภายนอกเข้ามาดูด้วย นักท่องเที่ยวที่เขาชื่นชอบดอกไม้ โดยเราไม่ได้เก็บค่าผ่านประตูนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ เนื่องจาก ลูกค้าเราที่ทำทุ่งดอกไม้เยอะขึ้นนะครับ ดอกไม้ก็เป็นตัวซ้ำๆเดิมๆที่เขาทำกันมานะครับ จึงทำทุ่งดอกไม้ให้ลูกค้ามาคัดเลือก สายพันธุ์ว่าในปีนี้ปลายปีนี้ 2021 เนี่ยเขาจะเอาดอกไม้ชนิดไหน ไปประดับทำทุ่งดอกไม้ในสวนของเขานะฮะ ซึ่งมีหลาย ๆ ตัวครับ อย่างเช่น ตัวผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อสวยมากครับปีนี้ถ้าทุกท่านมาจะเห็นนะครับ แล้วก็มีตัว ลิ้นมังกรนะครับ ลิ้นมังกรนี่ผมมองทุ่งดอกไม้ไปด้วยนะครับ พูดไปด้วย ลิ้นมังกรแล้วก็ยังมีตัว ซันเวียบลูตัวใหม่ ซึ่งแข็งแรงมากนะครับ ตัวนี้ทนทานการันตีว่าอยู่ไม่ต่ำกว่า 6 เดือน แต่จริงๆแล้วเป็นไม้ข้ามปี งั้นลูกค้าก็จะมาเข้ามาคัดเลือกสายพันธุ์ แล้วเขาก็จะเอาไปประดับในทุ่งดอกไม้ของ ลูกค้าเองนะครับผม คนไทยก็ยังต้องการเที่ยวอยู่นะฮะ อันนี้การไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของลำบากแล้วครับ ไปยากนะครับ ก็คนไทยก็จะหันมาเที่ยวในเมืองไทยกันเยอะขึ้น ทุ่งดอกไม้สวนดอกไม้ก็เกิดกันมากขึ้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นภาค อีสานตอนบนอย่างเช่น อุดรธานีนะครับ ก็จะมี ดาวเรืองบ้านไร่หรือบ้านไร่ฟาร์ม ซึ่งเปิดปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ก็เป็นแลนด์มาร์คของอุดรธานีไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งบริษัทก็ได้สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ไปส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อให้ทางบ้านไร่ฟาร์มไปจัด เป็น สวนดอกไม้หรือเป็นทุ่งดอกไม้ ยกตัวอย่างอีกที่หนึ่งหรือหลาย ๆ ที่นะฮะ อย่างเช่นเชียงใหม่เองฮะ I Love Flower Farm I Love Flower Farm เองจัดมาเป็นที่2นะครับ ปีที่ 2 นี้เขาใช้ ทุ่ง ชื่อว่าทุ่งซิโลเซียนะฮะหรือทุ่งสร้อยไก่นะครับ ซึ่งประสบความสำเร็จมากครับ แล้วก็ทุ่งซิโลเซียได้กระจายไปทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีสานบนอีสานล่าง หรือไป ทั่ว ๆ ไปเลยซิโลเซีย หรือว่าสร้อยไก่เราเนี่ยแหละครับ แล้วก็ ทางกาญจนบุรีก็มีสวนเมเบิลนะครับสวนเมเบิลกาญจนบุรีนี่ก็เปิดมาปี 2 ปี 3 ปีแล้วฮะก็เป็นแลนด์มาร์คของกาญจนบุรีนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าใครจะไปเที่ยวอยากไปดูทุ่งลาเวนเดอร์นะครับ เป็นทุ่งลาเวนเดอร์แห่งแรกในประเทศไทยนะครับ ก็มีที่สิงห์ปาร์คเชียงรายนะฮะ ซึ่งเปิดสวนไปแล้วครับ อีกที่หนึ่งก็คือวังน้ำเขียวนะฮะที่ชาโต้ชิลี่นะครับ สวยงามมากฮะลองไปดูนะครับ